อย่างเยอะ
อยู่อยู่ที่แปดอยู่ แล้วก็ แถวสยามบ่อยครับ บ่อยมาก คือเนี้ยเรานอนแบบแบบนอนน้อยมากๆคือ เจอการตื่นเต้นเจอการตื่นเต้นแต่ว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นมากคือแบบจะได้เจอ แฟนๆอ่าแล้วแบบ เราก็พยายามแบบตื่นแบบ ตื่นจริงๆนะ เพราะว่า เพราะว่าเราจะไม่มี
สบายดีสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ท่องก็อยู่ที่อ่า สี่แยกปทุมวันสำหรับคลิปนี้บ่าวทองจะ พาท่านผู้ชมมาเดินชมสกายวอล์ก หน้าห้าง MBK หรือว่าสี่แยกปทุมวัน ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปรับชมกันเลยว่าจะ เป็นอะไรเมื่อนี้แบบคนหลายอะไรท่านผู้ชมไปเดี๋ยวบ่าวทองจะพาทุกคนเดินชมกันเลยว่า หลายสำไรนะคนแน่นเลยล่ะ โอ้โห คนเยอะมาก โอ้โห คนเต็มเลยตรงอ่า สี่แยกปทุมวัน วันนี้คนเยอะมากนะ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ท่านผู้ชม โอ้โห คนอย่างเยอะเลย
ผมก็เลยพยายาม เรียกตัวเอง
โอ้โห คนแน่นมากเลยวันนี้
จริงๆอ่ะมันไม่มี ครับ คือเนี้ยเรานอนแบบแบบนอนน้อยมากๆคือ เจอการตื่นเต้นเจอการตื่นเต้นแต่ว่า ตื่นเต้นตื่นเต้นมากคือแบบจะได้เจอ แฟนๆอ่าแล้วแบบ เราก็พยายามแบบตื่นแบบ ตื่นจริงๆนะ เพราะว่า เพราะว่าเราจะไม่มี แฟนๆเลย
โอ้ หน้าห้าง MBK แทบแตกนะวันนี้ ไปแล้วว่าท่องจะ พาเลินส้ม บริเวณหน้าห้าง MBK ตอนนี้ป้ายไม้เพิ่นกาติดแล้วล้นเติบเลยล่ะท่านผู้ชม กรุงเทพมหานครหรือว่าบางกอกนะ MBK แทบแตกวันนี้ คนอย่างเยอะเลย ไปเดียวว่าท่องจะร้านนั้นแทบจะบ่มีคนเลย เพราะว่าคนมาฟังนี่หลาย ส่วนใหญ่ ข้างนี้จะเป็นสถานี สนามกีฬาแห่งชาติ โอ้โห คนเยอะทุกวันนะตรงนี้ ตรงนี้คนเยอะมาก อันนี้จะเป็นสกายวอล์กเพิ่นเฮ็ดใหม่ท่านผู้ชม แต่ก็ยังบ่ทันแล้วนะ นี่เลยนี่คือสกายวอล์ก ที่เฮ็ดใหม่นะ ก็จะไปหยุดหยุดอยู่ตรงนั้น ถ้าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแล้วว่าจะเป็นจังไดนะ ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว โอ้โห คนเยอะไม่มีแผ่วเลยตรงนี้ โอ้ อะไรจะขนาดนี้เมืองไทยแบบ สุดยอดมากตรงนี้
เออ ผม จะเป็นคนนั่งตรงนี้ ที่มาร่วมงานกับการที่ที่เราไปเรา ในตั้งแต่พวกนี้ ผม ถ้าไม่มีพี่น้องก็ ไม่มา ไม่แต่ก็ได้หรอกแต่ก็ได้หรอกเราเป็นคนที่ สายฟ้าอยู่แล้วสายฟ้าอยู่แล้ว คือเราอยากจะเล่นดนตรีแบบทุกวันแต่ว่าบางทีอ่ะอาชีพแล้วนักดนตรีอ่ะอันนี้เราสู่ฟังต้องรู้นะว่า ต้องมีวันหยุดสักหนึ่งวันจริงอ่ะ หรือไม่ก็เล่นยัดไปเลยในคืนเดียว สามเพลง แบบ แบบเราได้แบบเพลงที่ อะไรแบบ อะไร ถ้าเป็นสายดนตรีก็จะจะได้ดีอ่ะถ้าเขาทำงานก็แบบ อย่างนั้นเลย
บอกเลยว่าตรงนี้แบบปังสุดๆเลย คนอย่างเยอะ
ที่ที่ ที่ อยู่อยู่ที่แกอยู่ แล้วก็แถวสยามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมว่า เมื่อวานเราก็ไม่ได้ไปไหน ใช่ครับ อ๋อเป็นเป็น ไอ้ พี่พี่น้องเป็นพี่น้องพี่น้อง รู้ครับรู้ครับจะบอกว่า แต่บอกว่า
เป็นจั่งใดท่านผู้ชม แบบว่าคนหลายอีหลีนะวันนี้ คนแน่นอีหลีทางหลังบ่าวทอง สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครมักคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวทองขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปต่อไป